มันสำปะหลังนะครับเป็นพืชที่มีความทนทานต่อสภาพแห้งแล้งได้ดีแล้วก็สามารถปลูกได้ในดินที่ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับปัจจุบันนี้การซื้อขายหัวมันสำปะหลังนั้นก็ไม่ใช่ช่างขายตามน้ําหนักอย่างเดียวแล้วนะครับแต่ยังคํานึงถึงปริมาณแป้งที่มีในหัวด้วยยิ่งมีแป้งมากราคาก็ยิ่งดีตามไปนะครับวันนี้เราจะตามคุณนรวัตไปชมมันสำปะหลังพันธุ์ใหม่ที่หัวใหญ่ด้วยแล้วก็มีปริมาณแป้งสูงด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะรู้จักกับมันสัมปะหลังเป็นอย่างดีนะครับสายพันธุ์หนึ่งที่นิยมปลูกในบ้านเราก็คือพันธุ์เกษตรศาสตร์50นะครับซึ่งเป็นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับแต่ในวันนี้ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นเพราะว่าเราคิดค้นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานั่นก็คือมันสัมปะหลังพันธุ์ห้วยบง6กครับสำหรับผู้ที่ที่ทการค้นคว้าวิจัยนั่นก็ครรััับบคย ครับสวัสดีครับครับนี่ก็คืออาจารย์วิจาร์วิชุกิจนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจําภาควิชาพืชไรนาคณะเกษตรนะครับก่อนอื่นต้องถามอาจารย์วิจาร์ละครับว่าความเป็นมาของมันสําหรับพันธุ์ใหม่นี้ห้วยบงหกสิบเป็นมาอย่างไงครับอาจารย์ครับเออผมผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าเออพันธุ์ห้วยบง60เนี่ยครับก่อนนี้เราใช้เป็นชื่อชื่อยาวหน่อยเป็นชื่อสายพันธุ์นะครับครับตอนที่เราคัดเลือกมาครับอย่างเช่นเราใช้ว่าเป็น พันสองศูนย์หกหรือว่าพันเกษตรศาสตร์หกสิบอะไรนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเนื่องจากว่าไอพันนี้เนี่ยมันเกิดจากค,ค,ความร่วมมือระหว่างมหาวิยาทยาลัยเกษตรศาสตร์กับมูลนิธิสถาบันพัฒนามันสัมปังแห่งประเทศไทยอ๋อครับผมเ,เมื่อเราได้ทําการปรับปรุงจนได้พันใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็เลยมีความคิดว่าควรจะขอพระราชทานจากประเทศครับขอใช้เป็นชื่อพันธุ้ยบงหกสิบครับผม นั่นคือที่มาของชื่อมันสับหลังพันธุ์ห้วยบง60ครับผมแล้วการทํางานวิจัยด้านตรงนี้นะครับอาจารย์ก็ต้องก็ต้องคงจะต้องผ่านขั้นตอนมาพอสมควรผมต้องถามอันนี้ถามไปถึงต้นตอของสายพันธุ์แล้วครับว่างานวิจัยตรงนี้อาจารย์คิดค้นมานยังไงครับถึงออกมาเป็นมันสัหลังพันธุ์นี้ได้ครับ พันธุ์พืชบงหกนี้เราใช้เวลาทั้งหมด10ปีรออออเริ่มตั้งแต่ปี2534รอคตอนนั้นก็เริ่มผสมนะครับออแล้วก็หลังจากที่มีการผสมเราก็มีการคัดเลือกมาตลอดค,ครับจนกระทั่งถึงปี2 5 4 4ันจนรู้แน่ว่าพันธุ์นี้เนี่ยเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตค่อนข้างสูงให้เปอร์เซ็นต์แป้งหรือว่าเชื้อแป้งในหัวค่อนข้างสูงถ้าเราเปรียบเทียบกับพันธุ์เกษตรศาสตร์50แล้วเนี่ยผเราก็เราก็ ก็อย่างที่ว่าคือ10ปีสิบปีกว่าจะได้ครับผมครับแล้วต้องถามว่าทําไมถึงจะต้องเป็นชื่อห้วยบง60นี่แหละครับเป็นมาอย่างไรถึงต้องเป็นห้วยบง60สิบครับอาจารย์ชื่อห้วยบง60เนี่ยห้วยบงเนี่ยเป็นชื่อตําบลที่ตั้งของศูนย์วิจัยและพัฒนามันสษย์ปัลล์น้องครับซึ่งศูนย์วิจัยนี้เนี่ยเป็นของมูลนิธิสถาบันพัฒนามันุษย์สปัลล์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นศูนย์ที่ที่เราทําการคัดเลือกไอพันธุ์ห้วยบงเนี่ยนะครับครับผม แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสมเด็จพระเทพเนี่ยเคยคเคยเสด็จไปประทับแรมที่<อ>ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนามันสัมปหลังนี้ด้วยที่ตำบลห้วยบงเลยนะครับผมอำเภอด่านขุนทดคส่วน60เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ครบรอบ60ปีของหมาลาัยเกษตรศาสตร์นะครับ<ผ>มเมื่อวันที่2คกุมภาพันธ์2 6 4พันพันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานร่วมระหวา่าง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รับมูลนิธิสถาบันพัฒนาสัสำารับประเทศไทยทางมูลนิธิก็ช่วยสนับสนุนทางด้านงบประมาณวิจัยในช่วง3-4ปีหลังนี่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรครับอาจารย์เห็นด้านหน้านี้ก็คือลักษณะของท่อนพันธุ์ ออมันกำลังพุยบงหกสินะครับดูต้นอวบสมบูรณ์ดีเหมือนกันนะครับต้องถามแล้วครับว่าลักษณะเด่นของพันธุ์ห้วยบงหกสินี้เป็นยังไงครับอาจารย์ครับลักษณะเด่นของของพันธุ์ห้วยบงหกสิเนี่ยถ้าเราไปเปรียบเทียบกับพันธุ์เกษตรศาสตร์หสิบนะครับที่ที่ไปเปรียบเทียบกับพันธุ์เกษตรศาสตร์หสก็เนื่องจากว่าพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้ิบเนี่ยตอนนี้เราปลูกมากมากที่สุดนะครับถือว่าเป็นพันธุ์พันธุ์ดีที่ปลูกมากที่สุดคือถึง60%ขอร ของพื้นที่เกต์ล้านไร่ครับผมก็ถือว่าเป็นที่นิยมครับเกินครึ่งเลครับเกินครึ่งแล้วก็พันธุ์ใหม่นี่เราเราไปเปรียบเทียบกันเนี่ยปรากฏว่าพันธุ์้ยบางหกสิบเนี่ยให้ผลผลิตสูงกว่าพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับประมาณสักสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลกรัมยกตัวอย่างที่ที่ทำการทดลองกันมาสามสิบการทดลองนี่พันเกษตรศาสตร์ห้าสิบได้ 5ตัน4เฉลี่ยเฉลี่ยทั้งต้นฝนปลายฝนนี่ยะครับพันหุ้ยบง60นี่จะได้5ตัน7นะครับส่วนเปอร์เซ็นต์แป้งในหัวเนี่ยพันหุ้ยบง60นี่จะได้25.4เปอร์เซ็นต์ส่วนพันเกษตรศาสตร์50นี่จะได้ประมาณสัก25เปอร์เซ็นต์แล้วนอกจากนี้แล้วพันหุ้ยบง60เนี่ยยังมีคุณสมบัติของแป้งก็ดีด้วยก็คือว่าความเหนื่นี่ค่อนข้างสูงความเหนื่สูงเนี่ยใช้ไปทำอุตสาหกรรมต่างๆได้เยอะแยะนะครับ ความงอกก็ดีนะครับไอความต้านทานโรคใบจุดซึ่งถือว่าเป็นเป็นโรคที่ปกติที่มันสัมบัลังกนะครับก็ถือว่าต้านทานกลางคล้ายๆกับพันุ์เกษตรศาสตร์50นะครับก็หลายๆประการเหล่านี้เนี่ยเราถือว่าพันธุ์นี้เป็นพันที่ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างดีพันหนึ่งครับผมถ้าสมมุติว่าเราได้มันสัมะหลังพันุ์ดีนะครับเพื่อ60ไปแล้วเนี่ยถ้าท่านเกษตรกรนําไปปลูกเขาจะมีวิธีการปลูกอย่างไรดีครับถึงจะมีผลผลิตที่ดีตามมาครับใช้ต้นที่ดีหน่อยนะครับ คัดเลือกต้นหน่อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยกําจัดวัชพืชถึงนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปลูกแล้วทิ้งถ้าปลูกทิ้งเนี่ยถึงพันดียังไงก็ผลผลิตไม่สูงครับผมและนี่คือประเด็นนะครับทีนี้ต้องย้อนกลับไปนิดนึงครับอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่า10จังหวัดนะฮะตรงนั้นไม่ทราบว่าในพื้นที่ทุกภาคของประเทศไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยมันสำหรับหลังที่ที่เป็นพันดีในบ้านเราปัจจุบันนี้เรามีอยู่หลายพันนะครับไม่ว่าจะเป็นพันเกษตรศาสตร์ห้าสิบพันระยองเจ็ดสองพันระยองห้าพันระยองเก้าสิบพันพวกนี้ ชอบดินแตกต่างกันนะฮะแต่ละพื้นที่นี่มันจะตอบสนองไม่เหมือนกันครับผมอย่างกรณีของพันธุ์้วยบง60เนี่ยถือว่าถ้าเป็นดินค่อนข้างทรายหน่อยนี่มักจะชอบนะครับมักจะชอบแต่จะยังไงก็ตามเนี่ยดินที่ค่อนข้างเป็นดินเหนียวร่วนเนี่ยก็ก็ปลูกได้ก็ได้ผลดีเหมือนกันที่เราทดสอบมาส่วนใหญ่จะเป็นเขตที่ปลูกมันสำปะหลังอย่างเช่นชนบุรีระยองจันทบุรีปราจีนบุรี สะแก้วนะครับทางตำรวจเชียงเหนือก็อย่างเช่นเราขึ้นไปที่นครราชสีมาเนี่ยเราทดสอบสองสาพื้นที่อย่างเช่นอำเภอคอนบุรีอำเภอด่านขุนทดนะครับจังหวัดชัยภูมิบุรีลำนะครับขอนแก่นสามสี่จังหวัดก็ถือว่าไปถึงแหล่งที่มีการปลูกเลยจริงๆเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกมันสำคแล้วก็ผลที่ได้มาก็คือเป็นผลที่เกิดขึ้นจริงนะพื้นที่นั้นนะครับผลใหญ่ขึ้นสภาพดินเป็นอย่างนั้นครับ ได้ผลสดใหญ่ขึ้นนะครับผมก็คือมีผลดีด้วยอันนี้ถ้าพูดถึงปริมาณของแป้งนี่ก็ให้ให้ค่อนข้างจะดีกว่ามีความหนืดสูงกว่าครับุณสมบัติของแป้งครับความหนืดสูงตอนนี้ก็ถือว่าพันุห้วยบงหกสิบนี่ก็ถือว่าเป็นพันุ์ที่น่าสนใจในขณะนี้เลยอย่างนี้รอป่ครับอาจารย์ผมคิดว่าน่าสนใจนะสำหรับเราเองเป็นนักวิชาการคิดว่าเป็นพันธุ์ที่น่าสนใจก็ถือว่าเป็นพันธุ์ทางเลือกนะครับเพราะว่า ปัจจุบันี้พันธุ์ดีมันมีอยู่เยอะนะครับอย่างเกษตรศาสตร์50ก็ดีระยอง5ก็ดีระยอง72ก็ดีนะครับระยอง90ก็ดีทีนี้แต่ละพันธุ์มันก็จะตอบสนองแต่ละพื้นที่แตกต่างกันใช่ไอ้วุ้ก60พ่กออกมาใหม่ก็อาจจะเป็นพันธุ์ดีพันธุ์ที่เกษตรกรสามารถเลือกนําไปปลูกในพื้นที่ตนเองแต่ว่าที่ต้องขอเน้นก็คือว่าเกษตรกรต้องต้องทดลองด้วยตัวเองด้วยครับว่าดีหรือไม่ สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดต้องเอาใจใส่กับเขาด้วยต้องเอาใจใส่การการปลูกพืชการทําเกษตรกรรมทุกอย่างนะครับผมทราบว่ากว่าจะมาตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ต้องมีคณะร่วมทํางานมาด้วยเหมือนกันนะครับผมผมต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเพราะว่ามีหลายท่านที่ร่วมเพราะคงไม่ใช่ผมคนเดียวกว่าจะได้พันสักพันหนึ่งมีดรเจริญศักดิ์โรจนลิพิเชตอาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาโครงการแล้วก็ให้คําแนะนําดีๆหลายประการมีอาจารย์ปียวุฒ ผูสนวนซึ่งอาจารย์ถึงแก่กรรมก็พ่อไปทดสอบคันนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีอาจารย์จำลองเจีย์กันจาอาจารย์ดอรเอสสโลบอนะครับมีคุณประภาช่างเหล็กก็จากสถาบันวิกฤตนะครับมีอาจารย์ปิยะกิติพาฒคุณก็อยู่ที่ทางวิชาพืชไร่นะด็กเตอรกานรงศรีรอดมีคุณเกื้อกูลนะครับมีหลายหลายท่านครับที่ช่วยกันมาจนจนได้คันนี้ความสำเร็จเป็นพันห้วยโบ๖๐นะครับ กว่าที่จะมาเป็นตรงนี้ได้ก็คณะทางานหลายท่านด้วยกันนะครับอาจารย์แล้วนอกจากคณะทํางานที่เป็นบุคคลแล้วมีหน่วยงานไหนช่วยสนับสนุนอาจารย์บ้างไหมครับครับผมผมขออนุญาตบอกหลายๆหน่วยงานนะครับเพราะว่าป่าจะสมเร็จนี่ก็อย่างเช่นมูลนิธิสถาบันพัฒนามันสัมภารังแห่งประเทศไทยที่ผมผมเกินไปแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็มีสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งซึ่งก็ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่เริ่มต้นตอนที่เราผสมพันธุ์นะครับอันนี้ก็ถือว่าถือว่า ให้กำลังใจคือว่าให้ให้ให้เงินวิจัยมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นกันมาครับก็จนสำเร็จมาเป็นวัยโบว์หกสิบนี้นะครับผมครับพระอาจารย์วิจารณ์ครับถ้าสมมติท่านเกษตรกรนะครับสนใจในมันสำปะหลังพันไม้วัยโบว์หกสิบนี้ไม่ทราบจะติดต่ออาจารย์วิจารย์ยังไงดีครับเออ่ก็ขอความกรุณาว่าให้ให้โทรมาที่ภาควิชาพืชไม้นาครับเบอร์โทรก็ศูนย์สองห้าเจ็ดเก้าสามหนึ่งสามศูนย์หรือว่าศูนย์สองห้าเจ็ดเก้าสี่สามเจ็ดหนึ่งครับผมก็สะดวก ติดต่อเข้ามาได้ในวันและเวลาราชการนะครับก็อาจารย์ยินดีนะครับที่จะแนะนําให้ว่ามันสำปะหลังปลูกยังไงถึงจะดีนะครับแล้วก็พ้วยบง60นี้ปลูกแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับท่านทุกท่านเกษตรกรหรือท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานวิจัยดีๆนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่นําออกสู่สังคมนะครับผมแล้วก็ส่งเสริมการ ทำกตรกรรมของบ้านเรานะครับสำหรับวันนี้ครับช่วงสินทรัพย์จากการวิจัยหมดเวลาลงแล้วครับอาจารย์ผมต้องขอบคุณมากที่ให้ความรู้แล้วก็แนะนำนะครับมันสำหรับพันธุ์ดีๆอย่างนี้ผมว่าอาจารย์คงจะพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับให้แป้งมากขึ้นไปอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอต้องขออบคุณอาจารย์วิจารณ์มากครับขอบคุณครับสวัสดีครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง